บรรยากาศการรับหีบบัตรที่โรงยิมสามนะครับสนามกีฬาเทศบาลนครเชียงใหม่เป็นไปอย่างคึกคักในช่วงเช้าวันนี้เจ้าหน้าที่ต่างทยอยเดินทางมารับหีบบัตรเลือกตั้งและอุปกรณ์ประกอบการเลือกตั้งท่ามกลางมาตรการการรักษาความปลอดภัยและขั้นตอนการตรวจรับอย่างเข้มงวดนะครับ โดยในขั้นตอนการรับหีบบัตรในช่วงเช้าวันนี้ได้มีผู้อำนวยการการเลือกตั้งประจำจังหวัดเชียงใหม่เดินทางเข้ามาตรวจสอบความเรียบร้อยพร้อมกับระบุว่าการเลือกตั้งที่จะเกิดขึ้นในวันพรุ่งนี้ค่อนข้างมีความพร้อมในหลายๆด้านส่วนเรื่องการร้องเรียนที่เกิดขึ้นได้มีการไต่สวนสอบสวนโดยมีการเรียกผู้ร้องและผู้ถูกร้องนะครับเข้ามาให้ข้อมูลเป็นที่เรียบร้อยแล้วและกำลังอยู่ในขั้นตอนการสืบสวนขยายผลเพิ่มเติม
สำหรับเรื่องร้องเรียนของสำนักงานกกตจังหวัดเชียงใหม่เนี่ย ที่ กำลังดำเนินการสืบสวนไต่สวนเรียกทั้งผู้ร้องและผู้ถูกร้องมาให้ถ้อยคำเนี่ยมีประมาณ ยี่สิบ กว่าเรื่องด้วยกันนะครับส่วนใหญ่แล้วจะเป็นเรื่องของการ ให้สัญญาว่าจะให้ทรัพย์สิน อันอาจคำนวณเป็นเงินได้นะครับไม่ว่าจะให้แก่บุคคล หรือการให้แก่สถานศึกษาวัดนะครับมูลนิธิชมรมอย่างนี้เป็นต้นนะครับ
ปฏิเสธไม่ได้เลยนะครับว่าการเลือกตั้งสมาชิกสภาเทศบาลนครเชียงใหม่และนายกเทศมนตรีในครั้งนี้ถูกจับตามองจากภาคประชาชนอย่างกว้างขวางครับโดยเฉพาะในประเด็นการพัฒนาเมืองและแก้ไขปัญหาสาธารณูปโภครวมถึงเรื่องของภัยพิบัติต่างๆการแก้ไขปัญหาน้ำท่วมการบริหารจัดการขยะและการจัดระเบียบในพื้นที่ชุมชน อย่างชาวบ้านรายนี้นะครับระบุว่าอยากให้มีการจัดระเบียบในบริเวณตลาดเมืองใหม่หลายประเด็นด้วยกันนะครับแต่สิ่งที่สามารถดำเนินการได้เลยคือการจัดระเบียบตลาดในเรื่องของระบบ ทิ้งน้ำเสียการขุดลอกคูคลองท่อระบายน้ำในเขตตัวเมืองที่เป็นผลมาจากน้ำท่วมในครั้งที่แล้วครับ
ถนนทางต้องปรับปรุง ต้องรีดให้มันอัดหนาๆร่องร่องระบายเล็กเนี่ย ต้องจัดให้แบบ ที่จอดรถให้แม่ค้าอยู่ที่ไหนไหนเป็นล็อกเป็นล็อกล็อก นี่มันสับ
จัดระเบียบ
จัดระเบียบ
เรียบร้อย
ครับผมทั้งแถวในตลาดเนี่ยเอาไว้ที่จอดรถจอดราง จัดให้แม่ค้าที่อยู่ฝั่งโน้นให้ไปเป็นแบบที่ตลาดใหม่เนี่ยให้เป็นระเบียบระเบียบ
เป็นที่เป็น
ที่เนี่ย
จัดให้เหมือนกับเป็นตลาดยุคใหม่
ใช่แล้ว
สำหรับเทศบาลนครเชียงใหม่มีตัวเลขผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งทั้งหมดนะครับ เก้าหมื่นสี่พันแปดร้อย คนและมีหน่วยเลือกตั้ง หนึ่งร้อยห้าสิบหก หน่วยด้วยกันครับ